เช้านี้เริ่มต้นที่แมคโดนัลล์นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่น้องแตน
วันนี้นะคะ วันนี้วันที่สิบเก้าค่ะ
วันที่สิบเก้าเราจะไปไหนกันคะ
บางแสนค่ะ ไปกินซีฟู้ด
บางแสนไปกินซีฟู้ดเพราะว่าแม่แก่ขึ้นมานี่ แม่แก่มีน้ำส้มเจอน้ำส้มเลยค่ะ กินน้ำส้มคั้นสดๆนะคะป้าหนอมว่ากินโจ๊กนะคะ เนี่ยอ่ะยอย มีหลานเบิร์ดค่ะหลานเบิร์ดเป็นโชเฟอร์นะคะ วันนี้ มีเพื่อนรักจากอเมริกาค่ะ คุณชาลีค่ะ เหยี่ยวสาวค่ะเหยี่ยวสาวเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดค่ะ น้องบอลค่ะ น้องบอลนี่น่ารักขนาดนี้ แล้วนี่ครอบครัว วี ไอ พี หลานเขยค่ะ น้องออดค่ะ นี่มามีน่ารักขนาดนี้ แล้วก็คนนี้จะไปไหนจะไปไหน
ไปไหนลูก เที่ยวไหน บางแสนไง
แล้วเมื่อเช้าได้ทิปจากใครได้ทิปเท่าไหร่
หนึ่งพัน
ได้จากใครครับ
ยายติ๋มครับ
โอ้น่ารักป่านนี้ เดี๋ยวเจอกันนะคะ นี่มือแรกค่ะ บาย